เดี๋ยว จะไปไหน อ๋อเหรอ สวยจัง เล่นตัว นี่ จะไปไหน
จะมาสนใจทำไมพี่มาปายาไม่ได้สนใจกุสุมาอยู่แล้วนี่
ทำไมข้าจะไม่สนใจ เมื่อสักครู่เนี้ย ที่ข้าพูดไปเนี่ย ข้าล้อเล่น ข้าเป็นชายชาตินักรบ ข้าพูดหวานไม่เป็นหรอก ที่ข้าพูดไปทั้งหมดเนี่ยข้าลองใจเจ้าเฉยๆแท้จริงแล้วเนี่ย ข้ารู้แล้วว่าผู้หญิงที่รักข้า มีเพียงแต่เจ้าคนเดียว
แหมทำมาเป็นผู้ดีรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าสุดท้ายแล้วน่ะไม่มีใครจะรักพี่เท่ากับฉันกุสุมาแล้ว
ก็ใช่สิ พี่เพิ่งรู้นี่แหละผู้หญิงที่รักพี่ มีเพียงแต่เจ้าคนเดียวเท่านั้น
มาง้อใช่ไหมล่ะ ดีด้วยดีไหมเนี่ย
รักเขาเปล่า
อ้าวไม่รักแล้วจะรอไหมเนี่ย สุดท้ายก็รักเราเห็นไหม
สวยจริงนะน้องยามมองยามจ้องมองตา ดูท่าทางสง่าถูกใจนักหนาสวยจริงสวยจังลาลาลาลิ้นติ่งเอ้ยโดนใจจังละเอ้ยโดนใจจัง โดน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 พี่
โดนหรือเปล่า
โดนโดนโดนใจพี่บอกพี่มีแฟนหรือยัง
แม่หลอกจีบสาวเป็นแม่ไม่ลองพี่เอ๋ยดูแล้วพี่ก่อนมาเอ่ยไปแอบเป็นเคยใครมาบ้าง
ทำไม
เจอผู้ชายรูปหล่อท้อใจจังท้อใจจัง
เพราะอะไร
ไม่มี
ไม่มีซะหน่อย
หล่อดีจะชู้ มากจัง
เป็นแฟนใครหากยังไม่มีถ้าเป็นแฟนพี่คงสุขสบายรักน้องไม่ได้
แต่ดูเอว
รักไม่จืดจาง
กลัวใจปากสาวยังไม่ปิดกลัวไม่ชินต้องกินน้ำตา
เจนช่างน่ารักพี่อยากฟังเลยไปบอก
พูดจริงนะพรนะทองต่อไปกลัวมองน้องไม่มีค่า ลามาลาลิ้นติ่งเอ้ยโอจะลาเอ้ยโอจะลา
โดนโดนโดนใจพี่ โดนโดนโดนใจพี่
คืนนี้ขอคิดก่อนนะ
ขอบใจ
เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเข้า
กุสุมา ขอบใจที่เจ้ารักข้าแต่
รักอยู่แล้ว
ข้าอยากจะถามเจ้าสักหน่อยถ้าหากว่าเจ้ารักข้าจริง เจ้าจะต้องตอบข้าได้ทุกอย่าง
สิ่งใดที่กุสุมาตอบได้กุสุมาจะตอบจ้ะ
เราจะต้องไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังกัน
ถูกต้องรักกันก็ต้องบอกกันทุกเรื่อง
ข้าอยากจะถามเจ้าสักข้อหนึ่ง ว่าดาบดีของพ่อเจ้า พ่อเจ้าซ่อนไว้ที่ไหน
พี่มังปายะ พี่ถามถึงดาบดีของพ่อ พี่รู้หรือเปล่า ว่าดาบเล่มนั้นน่ะ เป็นสิ่งของสำคัญที่สุดในชีวิตของพ่อ ถ้าเกิดว่าพี่อยากรู้ว่าฉันบอกไม่ได้หรอกนะ
บอกไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ
แสดงว่าเจ้าก็ไม่ได้รักพี่จริง เจ้าปิดบังพี่ถ้าหากว่าเจ้าไม่รักพี่ พี่ก็ไปนะ
โอ๊ยเดี๋ยวนะพี่มังปายะ ใจเย็นก่อนสิ ฉันรักพี่มังปายะจริงๆถ้าเกิดว่าพี่อยากรู้ฉันจะบอกให้ก็ได้ แต่ว่าดาบเล่มนั้นน่ะเปรียบเสมือนชีวิตของพ่อนรธาพ่อของกุสุมารู้แล้วอย่าไปบอกใครนะพี่
ข้าไม่บอกใครหรอก ดาบเล่มนั้นอยู่ที่ไหน
ดาบดีเล่มนั้น อยู่บนหิ้งพระของพ่อจ้ะ
อยู่บนหิ้งพระของพ่อเจ้าอย่างนั้น ขอบใจ
พี่มังปายะ จะเดี๋ยวสิพี่จะไปไหนนะจ๊ะ ในเมื่อเรารักกันแล้วถ้าอย่างนั้น เราไปหาพ่อกันดีไหมจ๊ะพี่จะได้ไปสู่ขอฉันกับพ่อนรธาเลยไปไหมจ๊ะพี่
สู่ขออย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิจ๊ะ
มันจะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่พูดไปทั้งหมด พี่โกหกเจ้า พี่ต้องการอยากจะรู้เพียงแค่ ดาบดีสีปีกบันไดคำของพ่อเจ้าอยู่ที่ไหนเท่านั้นเอง
พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง พี่เห็นความรักของฉันเป็นเรื่องล้อเล่นได้ยังไง พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
หยุดนะ ถ้าเธอโกรธเธอเกลียด เธออย่าโกรธอย่าเกลียดฉัน คนที่เธอจะโกรธจะเกลียด นั่นคือพ่อของเธอ เพราะว่าพ่อของเธอไล่ฉันออกจากสำนักดาบทำให้ฉันต้องทำแบบนี้ ถ้าอยากจะแก้แค้น ไปแก้แค้นพ่อเธอ
พี่มาไปอะ อยู่เดี๋ยวนี้นะพี่อย่าไปยุ่งกับดาบของพ่อพี่มาไปอะ